สวัสดีครับทุกคนผมจิมสุริยะวิดีโอที่มันจะพีคในตอนจบขึ้นต้นยังไงมันก็ลงท้ายด้วยฮาอยู่ดี เฮ้ย เอ้า <laughs> อุ้ยขึ้นรถไปก่อนเลย <laughs> แล้วความแอคแล้วก็แบบว่ายักคิ้วด้วยแบบภาษาบ้านผมเขาเรียกเหวอ <laughs> คือไม่มีหลักเลยทำไมมันอ่อนขนาดนั้น อุ้ย เอ้า อุ้ยหมางงอุ้ย <laughs> แม่งพีคไปแล้วดิอ่ะกุ้งโอ้กำลังแซ่บเลยเนาะ อุ้ยเสร็จหมาเนี่ยฮะงานนี้เขาเรียกสุนัขรับประทาน อือ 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 มันเศร้าเหรอเปล่ามันเปรี้ยวแฟนซ้อมลำตอนตี 3รูมเมทไหม แฟนโอ้โห โอ้โหมาเลยโอ้โห ยังดีเปิดไฟสว่าง <laughs> อุ้ยท่านี้ไม่เอามันใช่เหรอ เฮ้ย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  ไอ้นี่ท่าของมาเลปะไอ้เชี่ยท่านี้ไม่ได้ยิ่งท่าที่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็สั่นหัวทุกคนกึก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 โอ้โห แล้วตามอง ทุกคนเข้าใจใช่ไหม ใครอะ อุ๊ย อะไรอะ <laughs> นั่นเนี่ย เขาเรียกฟิลเตอร์ ถ้าเป็นเพื่อนกันก็รู้จักกันอยู่ฟิลเตอร์ช่วยชาติ มันมีข่าวช่วงหนึ่งที่ฟิลเตอร์ IG จะโดนเอาออกตอนนั้นคือแบบกังวลกันทั่วบ้านทั่วเมืองเอาละมึงกูไปไงต่อดีนะ เอา เรียบร้อย <laughs> คอนเทนต์เอาดิ โคตรตึงอ่ะนึกว่าวันพันแมน <laughs> ไม่โดนใครใช่ไหม
Please get it on the first try. Oh, that's close.
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
That is close.
เชี่ยปีเตอร์ปาร์เกอร์
That is close.
ใจเย็น แม่งล้วงเข้าไปในตาตัวเองซะละรู้สึกแปลกๆนะจริงๆมันก็คือชุดอะเนาะพอพลิกตอนแม่งล้วงเข้าไปในตาน่ะ
Oh.
ขนมปังขึ้นลา หาแกงปลา อุ้ย ไคจูอะ ฮะคุณสามารถ summon ไคจูด้วยการโยนขนมปังขึ้นลาลองเอาไปวัดแถววัดอาจจะมี พูดดีไหมนะคนนับถือเยอะซะด้วยนั่นแหละไป summon แถวนั้นดู ซูชิ อ่ะ แบบเอา อุ้ย มีแต่ข้าวเปล่า ต้องห้ามขำไหม <laughs> นั่งข้างกันนี่เหมือนวัดเลยว่าคุณจะขำผมไหมผมทำแบบนี้แหละผมไม่รู้ว่าคนคิดยังไง นี่ <laughs> คือวินาทีที่คุณรู้ได้เลยว่ารายการนี้แม่งแกล้งกูละ ซาดีน กับ หอมหัวใหญ่ แซ่บอุ้ย แซ่บกว่า <laughs> แซ่บคนเดียวเลยนะนุชเชี่ยแม่งเหยียบเต็มหน้าเลยแค่คิดก็เจอดูดิ คือกำลังแซ่บเลยอะถ้าเป็นส้มตำก็เข้าปากแล้วอะมับกินนกดีกว่ามั้งเกินเบอร์
เมื่อดิฉันหิวข้าวนะคะ แล้วสั่งข้าวมากินนะคะ
กะเพรารวม
เรามาดูนะคะว่าสิ่งที่เราได้ มันจะเป็นข้าวที่เราสามารถกินอิ่มได้ไหมนะคะ
น้อย
ทุกคนจะตกใจไปพร้อมๆเรานะคะ เมื่อดิฉันหิวข้าวนะคะ
<laughs> อุ้ย เอาไม่ใช่คลิปแบบสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไรนะถูกใช่ไหมพูดถูกใช่ไหมร้านไหนทำไมเวลาอยู่มอไม่เคยเจอพี่เลย อ๋อนี่คือพี่เอง <laughs> นั่นน่ะสิ อยู่มอใส่หน้ากากนู่นนี่นั่นอย่าไปทักใครแล้วอยู่มอไม่เคยเจอเหมือนแบบไปทำงานไม่เห็นเจอพี่ก็ทำงานอยู่แถวนั้นพี่ไม่เคยเจอน้องเลยพูดเรื่องเดียวกันเลยฮะก็ตอนกูไปเที่ยวกูแต่งตัวเต็มมันมีจุดประสงค์ของมันฮะพอดีกระทะร้อนด้ามจับไม่มีผ้าลื่นไปหน่อยเป็นเรื่องเลยครับ อุ้ยน่ากินนะแซ่บ ของแซ่บเลย อุ้ยเอ้า
ไม่ได้กินแล้ว
ไม่เป็นไร ยังเหลือในสำรับเขาทำอะไรอีกนะเมนูลืมดูอ๋อผัดซุกี้เรียบร้อยเอ้ยแต่วิวสวยจริง Halloween Money Saving Hack ทำโทษน้องเพราะน้องเตะและถีบแม่แรงมาก แม่ตั้งท้องอยู่อ้าวสรุปใครเป็นเด็กกันละ
Give me your hand. Fix that. Walk with me.
<laughs> ฝึก
Yes, watch your step. Get on the grass. I want you to sit down.
Right.
Sit down.
กับแฟนเหรอ ใจเย็นนะ
Now bark. I said bark. Give me your hand.
อุ้ย <laughs> ทำไมเชื่อกันขนาดนั้น <laughs> ผมฝึกหมาผมอย่างนี้นะแต่มันใช้ไม่ได้กับแฟนมึงจะบ้าหรือไงบอกให้แฟนเห่าด้วยแล้วแฟนก็เห่าด้วยงงวิกทำให้อายุน้อยลง10 ปี หุย โคตรตึง ไป เชี่ยไม่ต้องเซ็ต แต่ โอ้โห โอ้โหโคตรตึง พี่ก็แล้วแขวนเต็มตัวเลย อ้อ โอ้โหเหมือนมากเลยเนาะ อนาคตผมต้องได้ใช้หรือเปล่าวะ จริงทุกคนจับหัวตัวเองก็กูต้องได้ใช้แน่ทำซูชิให้กับผู้หญิงของผม
Oh, that's so cute. I love sushi. Okay, interesting knife techniques here. Huh? Oh.
<laughs> โอเคเขาทำให้แมวฮะนึกว่าทำให้คน <laughs> ครั้งเดียวพอไม่ไหวแล้วปอดจะระเบิด เชื่อแสบปอดแท้ เพราะงั้นเวลาเขาถ่ายรูปก็ชื่นชมเขาหน่อยนะครับเขาไปด้วยความยากลำบากจริงๆทรมานด้วย มานั่งกินข้าวบ้านครูภาษาไทยท่านหนึ่ง หูเพลง อุ๊ย อะไรนะอะไรอะ คนอ๋อไม่ใช่ อ๋อสุนทรภู่ไอ สุนทรภู่ใช่ไหมผมไม่โอ้ยเชี่ยต้องใช่แล้วไม่มีใครทรงนี้แล้วต้องเป็นสุนทรภู่ไม่ใช่พระหรอกอ๋อ กูต้องรู้สึกไงอย่างกับยื่นหน้ามามองกูน่ากลัวจริงคุณเห็นคลิปนี้ยังไปดูว่าคนคอมเมนต์กันยังไงครัวออกอ้าว พูดถึงสุนทรภู่แล้วไฟดับแปลกๆแล้ว ดับตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคน นั่นแหละครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอที่มันจะพีคตอนจบคุณพีคบ้างหรือเปล่าถ้าใครพีคอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ผมชอบทุกคนพูดคุยกันนะครับเพราะว่าธรรมดาช่องเราเนี่ยคนก็ไม่ได้คุยอะไรกันเท่าไหร่เข้ามาเสพใช่ไหมคือถ้ามีอะไรพูดคุยกันเนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับอย่างน้อยพิมพ์55หัวเราะไว้ก็ยังดีคอมเมนต์เพื่อช่องเราจะได้เด้งขึ้นไปสู่สายตาประชาชนนะเพราะว่ายูทูบบอกว่าช่องคุณเนี่ยแม่งคือมันไม่มีคนคอมเมนต์เลยอ่ะมันก็เลยอาจจะเขาอาจจะไม่ได้ดูอาจจะเป็นบอทหรือเปล่ามันคิดเงี้ยไงเราก็เลย ช่วงหลังเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้มากนะครับดูแลสุขภาพด้วย